คือเขากำลังจะเล่นซีรีส์วันนี้นับจะออกไปทำเล็บก็คือ พานางไปทำด้วย คือเขามีความเป็นผู้หญิงสูงมาก you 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 รูปเนี้ยดีหรือยัง you ลงรูปไหนดี you เอารูปไหนขึ้นดี
อยู่
you ตั้งแคปชั่นว่าอะไรดี
เออพระอยู่
you มีคนไลค์
พระ
you หรือยัง
No, I don't have cable, but I'm willing and able to watch what's on your mind.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อย่าบังแสง
วันนี้
อย่าบังแสี
วันด
ง
วันนี้เรามาเจอกัน
วันนี้จะเป็นวันที่นับจะพาจีออกไปเสริมสวย คือเขากำลังจะเล่นซีรีส์ แล้ว
อยากอยู่ในกล้องอยากอยู่ในกล้อง
ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยเป็นช่วง เฮ้ย อยู่แสงเดินไปเดินมา ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่นับอะเข็นเขาให้ดูแลตัวเองดูหน้า
อืม นี่น่าจีใสมาก
ดำปืด
ไม่จีใสกว่าอยู่อีก
ก็จริง
ถ้าไม่รวมโน้ตที่ไม่ได้โกน
นับต้องสั่งเขาทาลิปมัน ทาครีม โกนหนวด
แต่โกนหนวดวันนี้ไม่โกนนะ
เฮ้ยทำไมอยู่ปากชมพูนะวะ แต่ว่า <laughs> วันนี้นับจะออกไปทำเล็บ แล้วเดี๋ยวกลับมา
ใช่
mask หน้า ทุกอย่างทุกสิ่งก็คือ พานางไปทำด้วย เออจะให้นางไปทำเล็บไปสปาเล็บนิดนึง ไปแบบตัดลงตัดเล็บตัดหนังอะไรก็ตามนับจะบอกว่านับว่าตัดเล็บแบบก็โค้งตามรอยเล็บเราใช่ปะจีตัดตรง
อืม
คือตัดแบบกึบกึบนะแบบอะไรวะเดี๋ยววันเนี้ยอย่าบนอย่าบนโอเคเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันเนี้ยจะพานางไปทำทุกอย่างที่มันแบบเสริมสวยช่วงนี้เรากำลังเสริมสวยนะคะแต่ว่าเริ่มแรกนะต้องแต่งหน้าก่อนเพราะว่าหน้าซีดมาก
ไม่ได้จีตัดตรงแล้วจีก็เออ อืม แต่วันนี้จีจะเป็นแบบ
ไม่ต้องพูดเยอะจะแต่งหน้า
เพื่อนสาวของนับเงิน
มาวันนี้จะมาอัปเดตสกินแคร์ด้วยเพราะว่านับเพิ่งได้ product ใหม่มาเป็นน้องใหม่เลยแล้วก็ตรงกับปัญหานับตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้ผิวหมองคล้ำถ้าทุกคนดูอันนี้นับดันแสงกล้องขึ้นแล้วนะแต่ว่ามันยังมีความหมองคล้ำอยู่นับก็เลยจะมาแนะนำตัวที่นับใช้เป็นประจำทุกวันนี้นะคะก็คือ Kose Sekkisei นะคะทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่า Kose Sekkisei เนี่ยในไทยเขาจะดังเรื่องน้ำตบผีดิบที่ทำให้หน้ากระจ่างใสแล้วก็ยังมีมาสก์ดำกระชากวิญญาณที่แบบลอกสิวเซียนออกจนแบบหมดกันเลยก็คือสองตัวนี้จะเป็นตัวที่ดังมากๆเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่นำเข้ามาในไทยนะคะแต่ว่าตอนนี้เขามีลายใหม่เป็น Sekkisei ClearWellness ก็คือเป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสซึ่งมันตอบโจทย์กับนับมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกนับไปทะเลมาสมุยดูไปแล้วใช่ไหมอืมก็จะมีความหมองคล้ำของหน้าแล้วก็เขาให้ความชุ่มชื้นสูงมากนะเป็นคนหน้าแห้งด้วยอันนี้ก็เลยตอบโจทย์สำหรับนับกับจิเพราะว่าเขาใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงจิมา ใช้เลย
จีทาบแล้ว
อยู่หยิบของนั้นมาไปเลยเหรอ
เออ
โอเคถือว่าทำได้ดีเพราะว่านับบอกให้เขาใช้ตลอดแล้วเขาก็แบบว่าบางทีคืออิดออดอิดออดแต่ว่าช่วงเนี้ยไม่ได้นับก็เลยเนี่ยให้เขาใช้ตัวเนี้ยเป็นประจำทุกวันเพราะว่าตัวเนี้ยจะช่วยเรื่องกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้นอุ้มน้ำได้ดีมากทุกคืนจะใช้ตัวนี้แต่ว่าวันนี้ตอนเช้าอ่ะถ้าวันไหนรู้สึกว่าหน้าแห้งก็คือสามารถใช้ได้ด้วยนับก็จะใช้ก่อนแต่งหน้านะคะช่วงหลังๆมาเนี้ยแต่งหน้านับจะไม่ค่อยใช้อะไรเยอะนับก็จะทากันแดดแล้วก็ตัวน้ำตบตัวนี้แหละเป็นบางวันเพราะว่าตัวนี้เขาบางเบาแล้วก็ซึมซาบได้ไวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะอันเนี้ยก็เลยหมดกังวลในเรื่องของการแต่งหน้าแล้วมันจะแบบว่าเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ที่ว่าเหมาะกับผู้ชายคือแบบมันง่ายๆแบบเออ
ใช่มันง่ายให้ผิวหน้าดูสุขภาพดีด้วยก่อนแต่งหน้านะคะ โอ้ยทุกคนนับลืมบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยเขาปราศจากพาราเบนด้วยรู้จักพาราเบนกันไหมคะพาราเบนอ่ะมันคือสารกันบูดของผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นสกินแคร์พวกแชมพูยาสีฟันอะไรต่างๆทำให้มันอายุยืดยาวขึ้นตัวเนี้ยไม่มีเพราะฉะนั้นหายห่วงได้ว่ามันจะเกิดเปอร์เซ็นต์การแพ้ของสารพาราเบนหรือว่าจะตกค้างหรือว่าจะทำให้มันมีผลต่อฮอร์โมนในร่างกายของทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่ใช้นะคะอันนี้คือไม่มี
ก็ได้แต่ถามใช่ป่ะหัวใจ ไม่บอก
ไม่ใช่
ร้องไงนะร้องไงร้องไงร้องไงจำไม่ได้อยากร้องอยากร้องอยากร้องขอเปิดนิดนึงครับ
ไม่รู้
อ๋อ ไม่เคยรู้อันนี้จะไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ป่ะเดี๋ยวเสียงมันเหมือนเกินไป ไม่เคยถาม ไม่แน่ใจ คืออยู่ร้องร้องนะถูกนะ
ได้ละ
ก็ได้
แต่ถาม
แต่หัวใจไม่เคยได้ตอ
หัวใจไม่เคยได้ตอบ
บ
คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู
เสียงเหมือนอิงค์วรันธรเลยอะ ไม่รู้้แล้ว
พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เอ้ยเฮ้ย
ยาวไปแล้วกลัว
บ้าร้องงี้ไม่ติด Google แม่งหาไงก็ไม่เจอ
ว่า
อาจจะเจออาจจะเจอไม่แน่ยูจะตั้งชื่อรูปอะไรเดี๋ยว
รูปอะไร จะลงรูปเหรอ
รูปที่ติดแบบเอาหน้าสะท้อนสะท้อนแดด
เนี่ยทุกคนอย่าหาว่านับบังคับเขาไปทำสวยหรืออะไรเลยคือเขาว่ามีความเป็นผู้หญิงสูงมาก you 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 รูปเนี้ยดีหรือยัง you ลงรูปไหนดี you เอารูปไหนขึ้นดี
อยู่
you ตั้งแคปชั่นว่าอะไรดี
เออพระอยู่
you มีคนไลค์
พระ
you หรือยัง
ไม่ไม่คนละเยอะเนี่ยจริงไม่เป็น อันนั้นไม่เป็นเพราะว่าคนละเยอะอยู่แล้วเฮ้ย
แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นการเสร็จที่ยังไม่เสร็จเพราะว่าเรายังมีขั้นตอนสุดท้ายก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นสเปรย์โลชั่นนะคะ เป็น Sekkisei ClearWellness เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์โลชั่นที่ให้ความชุ่มชื้นจากภายใน แต่ว่าเขาจะให้การปกป้องมลภาวะจากภายนอกด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากเว้ย เพราะว่าตอนนี้ฝุ่นละอองอะไรข้างนอกคือเยอะมาก อันนี้สามารถพกไประหว่างวัน แล้วก็ฉีดระหว่างวันทับเมคอัพได้เลย ปกติแล้วนับก็จะฉีดหลังเมคอัพตอนเช้าอยู่แล้วนะคะ มีกลิ่นหอมจางๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ให้ผิวหน้าเราชุ่มชื้นแล้วก็ดู glow แบบนี้นะคะ โอเค สองตัวนี้เป็นตัวที่ตอนเช้าใช้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทำเล็บแล้วกลับมา mask หน้ากันต่อจ้า ทำเล็บกันจ้า พร้อมไหมคะ
พอแล้ว
พร้อมแล้วเลยยังไม่ใส่เสื้อเลย วันใดที่ถ่าย vlog วันนั้น
วันนั้นฝนต้องตก
เฮ้ยงง ร้อยวันพันปีไม่ตก วันนี้ตกอย่างหนักเลยค่ะทุกคนจีเคยเคยทำเล็บมานานนับนับไม่รู้
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยเลยใครก็ทำ
ไปถ่ายโฆษณาเขาก็ไม่ทำให้เหรอ
ทำทำไมเล็บสวยขนาดนี้
ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะร้านประจำนับนะคะ อยู่สุขุมวิทสามสิบเก้าอ่ะไป
อ่าไม่ทราบว่าวันนี้ทำสีอะไรดีฮะ
อย่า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 น่าเกลียดมากแค่ข่าวน่าเกลียดมาก
อย่าเรียกว่าเล็บเท้าเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถั่วต้ม
ก็คือ อย่า
ฉันว่าสีเนี้ยมันจะกลืนกับสีผิวเธอไปหน่อย
วันนี้เพื่อนสาว
สวัสดี
ดูสายตาแห่งความตั้งใจดู นับจะให้จีทายนับเลือกไว้สองอันถ้าจีทายถูกหนึ่งในสองอันนับเลี้ยงข้าวแต่ถ้าจีทายผิดทั้งสองอันเลยจีเลี้ยงข้าวนับ
ทำไม โอเคโอเคจีตัดช้อยก่อน จีทายอันแรกแล้วนะ
อืม
อันนี้
<laughs> ถูกต้อง
เดี๋ยวทายอันที่สองด้วยเปิดได้ข้าวสองมืออันนี้
เออ ไม่ใช่เราไม่ชอบสีดำ
อันนี้เออ
ไม่ใช่เราไม่ชอบฟ้านี้
อีอย่างวะ ก็ได้หนึ่งมือไปฟรีๆนะครับ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ต้องรู้สึกเกรงใจ
รู้จะเกรงใจ
What if I wake up happy? And what if I wake up sad? Sorry if I said something, something that made you mad. Wishing that I could call you. Sorry my service bad.
ตอนนี้จิกำลังสนใจกับแท่งขัดเงา คือขัดแล้วหน้าเล็บตรงนี้มันจะเงา
เออเงาแบบ เงาเวอร์อะ
Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. Cause all I want.
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
โคตรน่ารัก
เพราะนับคือนับทำสีธรรมชาติ ส่วนจีอ่ะนางเห่อนางตื่นเต้นมากไปดู โอ้โห โคตรน่ารักส่วนของนับเป็นสีเขียว
มันเหมาะ มันเหมาะกับรองเท้าคู่นี้มากเลย
โคตรบ้า
ชอบอ่ะมีคนติดข้าวอยู่หนึ่งมือ
เออเดี๋ยวไปกินข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ แต่ว่าก่อนกินข้าวเดี๋ยวนับ ฉีดสเปรย์โลชั่นก่อนอันนี้คือนับพกมาด้วยนะคะ
โหเอ้ยตรงนี้สวยสวยโอ้โห
เอ้ย
ขอฉีด
คือเอาจริงมันเป็น
ขอฉีดบ้างได้ปะ
ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอบอกคนดูก่อน อย่างเมื่อกี้อยู่ในห้องแอร์คือหน้ารู้สึกแบบแห้งแล้วก็แบบไม่ fresh ไม่สดชื่น ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ปกป้องมลภาวะด้วยอ่ะมา
ตาจิ โอ้ยหอม
ไป
It's you, it's you. It takes two. Cause all I want is you, is you. It takes two. All I
ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็คือกลับมาค่ำเลยหลับในรถมาด้วยนะ
จีไม่หลับแต่จีอิ่มมาก
จีจะหลับได้ไงวะจีขับ
อิ่มจังตั้งอยู่ครบ
เออเรายังไม่หมดนะคะสำหรับภารกิจวันนี้เราจะต้องมาสก์หน้าเป็นการดูแลขั้นตอนสุดท้าย
ใช่
ของวันก็คือเดี๋ยวเราอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยให้หน้าสะอาดแล้วเดี๋ยวเรามาทำการ
จีไม่อาบเลยป่ะจีล้างหน้าเฉยเลยป่ะ
มาสก์หน้ากันก็แล้วแต่ยูเถอะโอเคเดี๋ยวเราไปมาสก์หน้ากันนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวนับจะมาสก์หน้าด้วยเม็ดใยไหมอัดเม็ดอันนี้นะคะแล้วก็จะเอามาจุ่มกับ Natural Drip ที่เป็นน้ำตบเมื่อเช้าที่นับใช้นะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะฟูออกมาเป็นแผ่นมาสก์หน้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่อันนี้เป็นเม็ดนะคะแล้วก็เขามีถ้วยให้ใส่เม็ดมาสนะคะเดี๋ยวเราจะแกะเม็ดเนี่ยใส่ลงไปในถ้วยแล้วเราอ่ะจะหยดตัว Sekkisei Lotion Natural Drip ตัวนี้นะคะก็คือหยดลงไปนะคะเพื่อให้มันคลายตัวออกมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมามาสหน้า กินนับแกะออกมานะคะหนึ่งแพ็คมีสามเม็ดเท่ากับว่า
ทั้งหมดมีสิบห้าเม็ด
สิบห้าเม็ด เราก็จะไปอาบน้ำรอนะคะ ให้เม็ดแมสอันนี้คลายตัว
พร้อมแล้วฮะ
อาบน้ำเสร็จแล้ว
พร้อมแล้วครับ
คือจะบอกว่าหน้าแห้งมากตอนนี้พร้อม
หลังจากที่นับบอกว่าจะเป็นคนเยอะนะครับ ก็จะบอกทุกคนว่ากูเยอะจริงๆนะฮะ <laughs> มันจะพอดีหน้าจีบปะวะ
กำลังจะพูดเลยว่าหน้าอยู่จะใหญ่ไปปะ
อยู่มุมนี้น่าเกลียดมาก
กำลังนะทุกคนกำลังแกะอยู่
เอายัง ไม่อยู่พอดี อยู่ให้พับตรงจมูกให้เจีย
หน้าอยู่ใหญ่หน้าอยู่ใหญ่เกิน หน้าอยู่ใหญ่เกินไปอ่ะโอ้ยโอ้ยขำขำเกินไป ยี่สิบนาทีนะคะ โอเค ไป
เสร็จแล้วนะครับ
แกะเออ โอ้
บู โอเคเอาผมลงเลย
ดมความชุ่มชื้น
แล้วเขาบอกตบต่อได้ปะ
ได้ รับช่วย
อืมรู้สึกถึงความกระจ่างใส
<laughs> โอเค
ไม่แต่ดีมันชุ่มชื้นจริงๆ
คือด้วยตัวผลิตภัณฑ์นะคะ เขาเป็นแบบว่าน้ำตบที่ให้ความชุ่มชื้นอยู่แล้ว แล้วเราก็เอามาทำการมาสแล้วเราก็ไม่ต้องล้างหน้าออกนะคะ ก็คือปล่อยแบบนี้ได้เลยเหมือนกับว่าเราใช้น้ำตบตามปกตินะคะ โอเค วันนี้ก็คือจบไปหนึ่งวันสำหรับการที่นับพาจิมา
เสริมสวย
ดูแลตัวเอง เรียกว่าดูแลตัวเองละกัน เพราะว่าเราก็ทำตั้งแต่ตอนเช้าเขาก็ใช้ตัวนี้ด้วยเหมือนกันเป็น
ใช่แล้ว
Natural Drip นะคะ Sekkisei Clear Wellness นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ไปลองหาดูเพราะว่าเขานำเข้ามาจากญี่ปุ่นแล้วตอนนี้เป็น
อืม
product line ใหม่นะคะ ก็มีทั้งที่บอกไปเป็นตัวน้ำตบ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีตัวที่เป็นสเปรย์โลชั่นที่นับใช้ไประหว่างวันอันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงสำหรับนับอะนับรู้สึกว่าวันนี้สนุกมากเพราะว่าเป็นหนึ่งวันที่ได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะๆจากที่ปกติอะเขาจะต้องเป็นคนไปรอนะแบบทำเล็บทำนู่นทำนี่ก็คือใครที่มีแฟนแล้วกลัวแฟนเบื่อลากเขามาทำเลยเออเนี่ยก็คือลากเขามาดูแลตัวเองด้วยกันทาครีมด้วยกันแชร์กันแล้วก็ซื้อด้วยกันแล้วก็ใช้ด้วยกันโอเคไปละค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
เออ อืม ไปทำเล็บด้วยเลย ใช่แล้ว บ๊ายบายคร
เฮ้ยทำไมหน้าอัยู่ใสกว่าขาวกว่าเฮ้ยทำไมปากอยู่ชมพูกว่าอีกแล้ว
บ ใช่ไหม
บ๊ายบายแพนเตอร์ หอมไหมหน้าหอมไหม <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย